สวัสดีครับ ผมดีเจไกด์กบนะครับมนัสพงษ์เงินทนงครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ในช่วงของยุควิกฤตเศรษฐกิจโควิดแบบนี้ครับ หลายๆท่านนะครับโอ้โหหมดกันเลยเรื่องของอาชีพนะฮะผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่มีอาชีพในทางด้านการท่องเที่ยว ผมมีบริษัททัวร์เป็นของผมเองนะครับพาคนไปเที่ยวยังที่ต่างๆ สถานที่ต่างๆ สวยงามทั่วโลกใบนี้นะครับแต่พอวิกฤตโควิดเข้ามาการเดินทางเดินทางไม่ได้ครับอาชีพของผมนะฮะหยุดนิ่งเลยครับนิ่งเลยนะฮะแต่ยังโชคดีที่เรายังมีอาชีพในการจัดรายการวิทยุอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้พอแก้คลายเหงาได้บ้างแต่สิ่งที่มันน่ากังวลเลยเนี่ยก็คือต่อไปเราจะอยู่กันอย่างไรนะครับในโลกใบนี้ในสถานการณ์วิกฤตโควิดแบบนี้เนี่ยเราจะอยู่กันอย่างไรเราจะเอาตัวรอดกันได้อย่างไรครับมีอาชีพหลายๆอาชีพที่ล้มหายตายจากไปมีอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับซึ่งเป็นอาชีพที่ผมรู้สึกว่าไกลตัวผมเหลือเกินนะครับแล้วคงไม่ได้เข้าไปยุ่งแล้วแหละหรือถ้าเป็นก็คงเป็นอาชีพทางเลือกของผมแต่เปล่าเลยครับตอนนี้ผมได้เจออาชีพอาชีพหนึ่งนะครับจากอาชีพที่ผมคิดว่าเป็นอาชีพทางเลือกกลายเป็นอาชีพทางรอดของผมเลยนะครับทางรอดของผมเลยนะครับเพราะผมไปดูคลิปของดีเจรุ่นพี่คนหนึ่งครับชื่อดีเจเคนโดคุณดีเจเคนโดเนี่ยคุณเขาเป็นดีเจที่ฝีปากกล้ามากๆนะครับแล้วเขามีจุดยืนของเขาชัดเจนมากนะครับแล้วเขาเนี่ยแหละครับที่เป็นคนพาตำรวจไปบุกจับการขายของออนไลน์ผิดกฎหมายนะครับแล้วไม่มีอย.ด้วยนี่คุณเคนโดยอมไม่ได้ครับบุกทลายล้างนะครับแต่ครั้งนี้คุณเคนโดครับมาแนะนำเป็นคลิปวิดีโอแนะนำนะว่ามีบริษัทบริษัทหนึ่งชื่อ The iCon Group นะครับ The iCon Group เนี่ยได้สร้างความเชื่อมั่นแล้วนะครับให้พี่เคนโดของผมเนี่ยได้เข้าใจแล้วมาถ่ายทอดต่อว่าทำไมต้องเป็น The iCon ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านนะครับไปชมคลิปวิดีโอที่ผมไปเจอในเว็บไซต์มานะครับเป็นดังนี้ครับ
สามอย่างที่ค่อนข้างประทับใจ และเขาเป็นแบบอย่างให้กับการทำธุรกิจออนไลน์ สีขาวจริงๆ หนึ่ง สินค้า สินค้าเป็นหัวใจหลักของการทำธุรกิจ สินค้าทุกตัวเลยของ The iCon Group เนี่ยผม search หมดเลยนะฮะ มีที่มาที่ไปจดแจ้งถูกกฎหมาย มีเลขอย.และแหล่งผลิตก็เป็นแหล่งผลิตที่น่าเชื่อถือ อันแรกเนี่ยผมถือว่าผ่านเลย สอง เรื่องของระบบสินค้าดีแต่ระบบไม่ดีก็เจ๊ง ระบบของ The iCon Group ที่ประทับใจผมมากเลยก็คือ Fulfillment Dropship คืออะไร สมมุติเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยเรามาขายของออนไลน์กับเขา คุณมีหน้าที่ขายอย่างเดียว คุณมีหน้าที่โพสต์อย่างเดียว บริษัทดูแลเรื่องของการส่งสินค้าทั้งหมด อันนี้เป็นแค่หนึ่งในระบบที่เขามี โอ้โห ผมก็ประทับใจแล้ว ระบบดี และสุดท้ายอันนี้สำคัญมากจริงๆ นั่นก็คือต้องถูกต้องตามกฎหมาย ระบบดีไม่พอครับ จะต้องถูกต้องตามกฎหมายด้วย อันนี้ซีเรียสที่สุดเลย ถ้าสินค้าดี ระบบดี แต่แอบเทาๆนิดนึง แอบไม่ถูกต้องตามกฎหมาย อันนี้ผมไม่มีทางที่จะพูดถึงแน่นอน แต่ปรากฏว่า The iCon Group มี สาม อย่าง ที่ผมประทับใจคือสินค้าดี ระบบดี และถูกต้องตามกฎหมาย
เป็นอย่างไรบ้างครับทุกท่านครับ ผมบอกแล้วไงว่าถ้าพี่เคนโดเนี่ยลงมาเล่นเรื่องนี้เนี่ยต้องไม่เล็กและต้องไม่เล็กจริงๆนะฮะแต่ว่าสิ่งที่ผมได้ฟังมาเนี่ยมันก็ทำให้ผมรู้สึกแปลกใจต่อไปอีกนะครับว่าแล้วใครคือ The iCon และผมก็มาค้นหาต่อนะครับว่าเอ๊ะที่พี่เคนโดพูดว่า The iCon Group The iCon Group อะไรคือ The iCon Group นะฮะผมก็เลยลองไปค้นหาต่อ แล้วไปเจอคลิปวิดีโอในการ present บริษัทเขานะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ท่านดูนะครับว่าบริษัทเขาน่าเชื่อถือแบบไหน รับชมได้เลยครับ
จุดเริ่มต้นของความตั้งใจในการทำแบรนด์อาหารเสริมที่ดีมีคุณภาพ โดยให้ความสำคัญกับความถูกต้อง โปร่งใส ช่วยเหลือผู้คนให้มีสุขภาพ และชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะผลักดันให้ The iCon Group เป็นสัญลักษณ์ของธุรกิจอาหารเสริมสีขาว ที่ไม่เอาเปรียบผู้บริโภค จึงให้ความใส่ใจในการควบคุมคุณภาพราคาสินค้า และคุมเข้มเรื่องการขายตัดราคา จึงทำให้ The iCon Group เป็นแบรนด์ธุรกิจออนไลน์ที่เติบโตแบบรวดเร็ว สร้างแบรนด์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ตอบโจทย์ผู้บริโภค สามารถครองใจ และเข้าถึงผู้บริโภคจนได้รับรางวัล บริษัทธรรมาภิบาล และผู้บริหารยอดเยี่ยม แห่งปี สองพันสิบเก้า บริษัท The iCon Group ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยคุณพอล วรัตพล วรัตวรกุล ประธานกรรมการ บริษัท The iCon Group เริ่มต้นธุรกิจโดยการผลักดันอาหารเสริมที่รวบรวมสารสกัดเกรดพรีเมียมจากทั่วทุกมุมโลกถึง สามสิบหก ชนิด ภายใต้แบรนด์สินค้า บูมคอลลาเจน โดยมีดารานักร้องและพี่น้องสื่อมวลชนให้ความสนใจเข้าร่วมแสดงความยินดีมากมาย ปลุกกระแสการบริโภคอาหารเสริมคุณภาพผ่านระบบออนไลน์ จนนำไปสู่ก้าวสำคัญของการเปลี่ยนแปลง และพลิกโฉมวงการธุรกิจออนไลน์ ด้วยการเปิดตัวแบรนด์กาแฟเพื่อคนรักสุขภาพ Room Coffee นอกจากนี้ The iCon Group ยังเพิ่มความพร้อมด้วยระบบ Dropship Fulfillment และยังสร้างโกดังจัดเก็บสินค้าระบบปิด ควบคุมอุณหภูมิพิเศษ เพื่อควบคุมคุณภาพสินค้าให้ได้มาตรฐาน ถึงมือผู้บริโภคอย่างรวดเร็ว ลดภาระการสต็อกสินค้า และการจัดส่งให้กับตัวแทนจำหน่าย พร้อมทั้งรองรับการสั่งซื้อผ่านระบบ e-commerce ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยการจัดทำระบบ Back Office รองรับการชำระเงินในรูปแบบ e-payment ที่ช่วยให้ตัวแทนจำหน่ายและผู้บริโภคสามารถซื้อขายสินค้าผ่านเว็บไซต์ ได้สะดวกและรวดเร็วขึ้น The iCon Group ทุ่มทุนกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท เพื่อสร้างเป็นศูนย์การเรียนรู้ การทำการตลาดออนไลน์ สนับสนุนการสร้างรายได้ให้กับตัวแทนจำหน่าย พร้อมจัดแคมเปญพิเศษ ขอบคุณตัวแทน และผู้ใช้สินค้าภายใต้แบรนด์ The iCon Group มาอย่างต่อเนื่อง จากแนวคิดที่มุ่งมั่น ตั้งใจสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ เติมเต็มนวัตกรรมใหม่เพื่อผู้บริโภค และให้ความสำคัญกับการต่อยอดความสำเร็จ ทั้งในรูปแบบกิจกรรม ซี เอส อาร์ ที่เป็นประโยชน์สู่สังคม ตอกย้ำความน่าเชื่อถือ ด้วยการคว้านักร้องนักแสดงชื่อดังอันดับหนึ่งของไทย อย่างคุณโดมปกรณ์ลำมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์ บูมกลูตาช็อตและคุณบอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซิปเวย์โปรตีนพลัส ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก้าวสู่แบรนด์อาหารเสริมอันดับหนึ่ง พร้อมการขยายธุรกิจออกสู่ตลาดต่างประเทศ The iCon Group ถือเป็นแบรนด์ออนไลน์ที่เป็นสัญลักษณ์ของการเป็นต้นแบบของธุรกิจอาหารเสริมสีขาว ที่พร้อมส่งต่อสินค้าคุณภาพดี มีมาตรฐาน ส่งเสริมความเป็นอยู่ และการสร้างชีวิตที่ดีให้กับผู้คนอีกมากมาย
เป็นไงบ้างครับเท่าที่ดูวิดีโอแล้วนะครับเห็นอะไรกันบ้างหรือเปล่าครับแต่สิ่งที่ผมเห็นนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่มีความแปลกใหม่นั่นก็คือว่าผมเชื่อว่าแนวคิดของเจ้าของบริษัทเขาอะนะครับผมเป็นแนวคิดที่มีวิสัยทัศน์ที่ค่อนข้างจะกว้างไกลและเข้าใจธุรกิจตัวนี้อย่างแท้จริงเลยนะครับเจ้าของเขานะครับยังเป็นคนหนุ่มหล่ออยู่เลยครับคือคุณพอลนะครับคุณพอลวรัตพลนะครับวรัตวรกุลนะครับหรือว่าคุณพอลตีสิบที่คนจะรู้จักกันเพราะว่าเนื่องจากเขาทำธุรกิจของเขาเนี่ยนะครับ ไปในทิศทางที่ดีแล้วมีผลประกอบการที่เรียกได้ว่าเติบโตเร็วมากจนรายการตีสิบนะครับเขาชวนไปออกอากาศในรายการของเขานะก็ยิ่งทำให้คนเริ่มรู้จักคุณพอลมากยิ่งขึ้นนะครับผมและก็สิ่งที่ผมเชื่อมั่นเลยก็คือว่า ผมได้ไปเจอสถานที่ของเขาแล้วด้วยนะครับหลังจากที่ดูคลิปวิดีโอเสร็จผมก็ไปยัง The iCon Group เลยเพราะว่าไม่ไกลจากบ้านผมนะครับอยู่ตรงถนนรามอินทรานะครับผมคือขับไปจากหลักสี่วิ่งตรงวงเวียนบางเขนนะครับเลยเซ็นทรัลรามอินทราไปนิดเดียวนะครับก็จะเจอแล้วนะครับที่ตั้งของ The iCon เรียกได้ว่าใหญ่โตน่าเชื่อถือมากๆเลยนะครับและสิ่งอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้ผมไม่ค่อยแปลกใจเลยว่าทำไมยอดขายของบริษัทนี้ถึงได้พุ่งมหาศาลขนาดนี้ครับเพราะว่าเขามีพรีเซนเตอร์เป็นดาราถือของด้วยนะฮะดาราที่เขาคัดเลือกมาในการถือผลิตภัณฑ์สินค้าของเขาเนี่ยนะครับก็เป็นดาราที่เหมาะกับสินค้านั้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนนะครับคอลลาเจนก็ได้คุณลิเดียนะครับมาเป็นพรีเซนเตอร์เลยนะครับกูต้าช็อตนะครับกูต้าช็อตที่ออกแบบมาให้ฉีกซองแล้วรับประทานอย่างง่ายๆนะครับก็มีพรีเซนเตอร์หล่อขั้นเทพเลยก็คือคุณโดมปกรณ์ลำนะครับก็มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเขาด้วยนะครับรวมไปถึงนะครับซิปล็อกซิปเวย์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายนะครับโปรตีนเสริมอาหารต่างๆก็ได้คุณบอยปกรณ์นะครับมาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย ดังนั้นจึงไม่แปลกใจเลยนะครับว่า The iCon นะครับอายุธุรกิจเพียงแค่หนึ่งปีนะครับแต่ว่ายอดขายเนี่ยนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเติบโตจนถึง ห้าร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาทครับ ห้าร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาทดูสถิติได้นะครับจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์นะครับซึ่งข้อมูลแบบนี้นะครับบอกได้เลยว่าไม่มีการหลอกลวงกันได้นะครับผมจากผลประกอบการขนาดนี้นะครับผมเชื่อไหมครับว่ายอดขาย ห้าร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาทครับแต่เขาจ่ายให้ตัวแทนเนี่ยมากถึง สามร้อยยี่สิบ ล้านบาทครับ สามร้อยยี่สิบ ล้านบาทครับทำไมถึงจ่ายเยอะขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเป็นนโยบายของคุณพอลนะครับ วรัตพล วรัตวรกุล บอกว่าเขาจะดูแลตัวแทนเนี่ยเป็นอย่างดีเยี่ยม เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่บริษัทได้ตัวแทนก็ต้องได้ด้วยนะครับมองเข้ามาถึงขั้นนี้นะครับ บอกได้เลยครับว่าถ้าใครเป็นตัวแทนนะครับ ก็ต้องขายได้แล้วขายดีกันอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าหนึ่ง ดาราถือสินค้า สอง บริษัทน่าเชื่อถือ การจ่ายผลประโยชน์แบบตรงไปตรงมานะครับ เรียกได้ว่าแฮปปี้กันทั้งผู้ขายเลย โอ้โห พอเห็นยอดขายแล้วตาลูกวาวเลยใช่ไหมครับ ผมเองก็คนหนึ่งแล้วฮะที่รู้สึกว่า โอ้โห ถ้าเราขายได้แบบนี้นะครับ รับรองรายได้เรามหาศาลแน่นอน เอ๊ะ ก็ย้อนถามตัวเองนะครับว่า เอ๊ะ มันเหมาะกับเราหรือเปล่านะ อาชีพในการขายของนะครับ โดยเฉพาะการขายของออนไลน์ด้วยนะครับ เป็นอะไรที่มันใหม่มากสำหรับผมเลยนะครับ ข้างบ้านก็บอกนะครับว่า โอ้โห จะต้องโดนเร่งให้เปิดบิลนะครับ ของเนี่ยกองกันเต็มบ้านเลยนะครับ แล้วก็ยังขายไม่ออกเลยด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งการขายออนไลน์ทำกันไม่เป็นแน่ๆ จากปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับ ทาง The iCon Group นะครับ เขาได้สร้างระบบธุรกิจแบบใหม่ขึ้นมาครับ ที่ทำให้เราขายง่ายและไม่ยุ่งยากอีกต่อไปครับ เป็นแบบนี้ครับ นั่นก็คือทาง The iCon Group นะครับ เขาจะทำการผลิตสินค้า สต็อกสินค้าให้ตัวแทนเลยนะครับ โดยที่ตัวแทนเนี่ยไม่ต้องเอาไปที่บ้านนะครับ สอง ทำหน้าที่จัดส่งสินค้าให้ด้วยนะครับ โดยทาง The iCon จะเป็นผู้ส่งสินค้าไปให้ลูกค้าของเราถึงที่บ้านเลยนะครับ แล้วถ้าเราขายไม่เป็นล่ะครับ ทาง The iCon เขามีข้อ สาม ครับ การโปรโมทสื่อโฆษณาต่างๆ พวกนี้เขาได้ทำเอาไว้ให้เป็นสต็อกเลยนะครับ เป็นคลังข้อมูลนะครับ ที่เราสามารถที่จะไปหยิบมาใช้นะครับ ในการโปรโมทการขายได้แบบง่ายดายเลยนะครับ สำหรับข้อที่สี่นะครับ เขามีเว็บไซต์ให้ทุกคนที่เป็นตัวแทนของเขามาใช้ได้เลยนะ ในเว็บไซต์นั้นจะประกอบไปด้วยสินค้าต่างๆนะครับ ที่ตัวแทนขายสามารถที่จะเอาลิงก์นี้นะครับ ส่งไปให้ลูกค้าของท่านดูได้เลยว่ามีสินค้าอะไรบ้าง และลูกค้าของท่านนะครับ ก็สามารถที่จะไปคลิกลิงก์นะครับ แล้วกดเข้าไปเลือกสินค้านั้นๆได้เลย พร้อมการชำระเงินแบบอัตโนมัติเลยครับ ข้อที่ห้านะครับ ถ้าใครเนี่ยนะครับไม่มีความรู้เรื่องธุรกิจออนไลน์เลยนะครับ เขาได้สร้างศูนย์การเรียนรู้ออนไลน์ขึ้นมาครับ เพื่อให้พัฒนาทักษะให้กับตัวแทนของเขานะครับ โดยการที่มีทั้งการตัดต่อวิดีโอ การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ การปรับเพจ Facebook อย่างไรให้สวยนะครับ การเขียนแคปชั่นคอนเทนต์แบบไหน การใช้ TikTok เป็นอย่างไร และอื่นๆอีกมากมายที่ตัวแทนจะได้รับนะครับโอ้โหครับ ต้องร้องโอ้โหเลยนะฮะ ได้ยินดังนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าโอ้โห การขายของนี่มันง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วยิ่งถ้าเราอยู่ภายใต้นะครับ หลังคาของ The iCon Group นะครับ ที่มีทั้ง สื่อการเรียนการสอนให้เราได้พัฒนาตัวเองอยู่บนโลกออนไลน์ แคปชั่น ภาพประกอบต่างๆ เรียกได้ว่าไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วครับ ตัวแทนก็สามารถนำสินค้าไปขายได้เลยในรูปแบบของ Dropship Fulfillment ครับ Dropship Fulfillment นี้จะเป็นอย่างไรครับ และตอนนี้นะครับคุณพอลนะครับก็จะมาให้ข้อมูลความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ Dropship Fulfillment ครับ เป็นดังนี้ครับ
สำหรับโปรเจกต์ที่ สอง นี้นะครับ เราได้ปฏิวัติวงการแม่ค้าออนไลน์ โดยใช้ระบบ Dropship Fulfillment เข้ามาทำงานแทนทุกคน ทุกคนไม่จำเป็นจะต้องแพ็คของ ไม่จำเป็นจะต้องไปส่งของเหมือนกับสมัยก่อนอีกต่อไปแล้วนะครับ เรามีทีม support ทำให้ทั้งหมด และที่สำคัญนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาเงินไปจมกับสต็อกสินค้ากองมหึมา แล้วก็มานั่งอดครวญเวลาที่ขายของไม่ได้อย่างที่ใจนึก ต้องบอกเลยครับ ทุกวันนี้สำหรับแบรนด์เราเราใช้ปัญญานำทุน เปิดบิลครั้งเดียวครับ แล้วก็ไม่ต้องสต็อกอีกเลยตลอดชีวิต ที่เหลือก็แค่คลิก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 แบบนี้ครับ เพื่อทำเงิน ผมเชื่อว่าทุกคนคงทำได้อยู่แล้วไม่ได้ยากอะไรเลย และนอกจากนั้นนะครับ เรายังเชื่อมระบบกับทาง ไลน์ ประเทศไทย เพื่อสร้าง ไลน์ Notification ระบบการเตือนผ่าน ไลน์ อัตโนมัติ ไม่ว่าจะเวลาที่ลูกค้าสั่งซื้อสินค้า ก็จะมีการแจ้งเตือนใน ไลน์ ของเรา ไม่ว่าเวลาที่ออเดอร์เข้า ก็จะมีการแจ้งเตือนใน ไลน์ ของเรา รวมทั้งถ้าลูกค้านะครับได้ซื้อสินค้าไปแล้วผ่านไป ห้า วัน ระบบก็จะทำการแจ้งเตือนให้เราโทรกลับไปหาลูกค้า ลูกค้าชื่อนี้นะ นามสกุลนี้นะ เบอร์โทรนี้นะ ให้โทรกลับไปหาเขานะครับ ด้วยสคริปต์ดังต่อไปนี้ จะมีระบบนะครับ การแจ้งเตือนผ่านไลน์แบบนี้ส่งตรงมาหาเราเลย ที่เหลือเราก็แค่ทำตามระบบ แล้วด้วยการทำแบบนี้ครับ มันก็ทำให้เราสามารถที่จะสร้างฐานลูกค้าประจำเพื่อสร้างฐานรายได้ที่มั่นคงให้กับเราได้นั่นเองครับ
กราบขอบคุณคุณพอมากๆนะครับที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับ Dropship Fulfillment นะครับผมแต่อย่าเพิ่งไปไหนนะคุณพอฮะต้องรบกวนอีกสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่าหลังจากที่น่าสนใจแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบการขาย support ตัวแทนอะไรขนาดนี้นะครับแต่ว่าที่มาของรายได้เนี่ยนะครับการที่เราจะทำรายได้ได้เป็นหลักเป็นแสนเป็นล้านอย่างที่เขาบอกกันเนี่ยมันเป็นไปได้จริงเหรอครับคุณพอเพราะว่าเนื่องจากแต่ละกล่องแต่ละกำไรต่อกล่องเนี่ยมันขายกันแค่หลักร้อยเท่านั้นเองจะทำอย่างไรให้มีที่มาได้เป็นหลักแสนขนาดนี้รบกวนคุณพออีกสักรอบหนึ่งนะฮะช่วยไขข้อข้องใจนี้ให้ผมหน่อยนะครับ
เอาละครับ เรามาพูดถึงรายได้ที่จะเกิดขึ้นจากการขายของออนไลน์ร่วมกับบริษัท The iCon Group กันบ้างดีกว่านะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่านี่คือธุรกิจขายของออนไลน์ ไม่ใช่เครือข่ายขายตรง หรือแชร์ลูกโซ่ใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นนะครับหน้าที่หลักๆของเราก็คือ ซื้อมาแล้วก็ขายไปผ่านช่องทางบนโลกออนไลน์นั่นเองครับ โดยเราจะมีกำไรนะครับหลายต่อหลายข้อที่จะมาอธิบายให้ทุกคนได้ทราบนะครับว่าผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับจะเกิดขึ้นจากอะไรกันบ้างครับ เอาละครับ เรามาพูดถึงผลกำไรหรือรายได้ที่จะเกิดขึ้นกับการขายของออนไลน์กับบริษัท The iCon Group กันดีกว่าครับ ย้ำตรงนี้อีกครั้งนะครับว่านี่คือธุรกิจขายของออนไลน์ ไม่ใช่เครือข่ายขายตรงหรือแชร์ลูกโซ่ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราซื้อมาแล้วเราก็ขายไปผ่านช่องทางออนไลน์ แล้วก็รับผลกำไรในข้อต่างๆ ตามที่บริษัทได้มอบให้นะครับ เช่น ผลกำไรข้อที่หนึ่งครับ เป็นกำไรที่เกิดขึ้นจากการขายสินค้าครับ ยกตัวอย่างเช่น เวลาเราซื้อสินค้ากับบริษัทนะครับ เราก็ซื้อมาในราคาทุน เวลาเราไปขายเราก็ไปขายในราคาข้างกล่อง ซึ่งก็จะทำให้เกิดส่วนต่างนะครับของกำไรตรงนี้ตั้งแต่ ยี่สิบ ไปจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เรียกว่าได้กำไรเท่าตัวกันเลยนะครับสำหรับรายได้ข้อที่หนึ่งครับ และกำไรข้อที่สอง นั่นคือกำไรจากการสะสมยอดขาย นี่คือความพิเศษนะครับ เฉพาะแบรนด์ของเราที่เปิดโอกาสให้ทุกคนนะครับ สามารถค่อยๆขายแล้วสะสมยอดขายตลอดทั้งเดือนมารวมเป็นเลทแล้วสร้างนะครับกำไรเพิ่มมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นวันนี้นะครับ ถ้าเราขายของออนไลน์ โดยเราสามารถนะครับที่จะสร้างทีมขายของเราเองได้ด้วย แล้วเมื่อเรามีทีมขายนะครับ เขาจะนับรวมยอดขายจากทั้งทีมเลยครับ แล้วคิดที่เรทนั้นมาให้กับเรา แปลว่าเราจะได้สินค้าในราคาที่เป็นต้นทุนที่ถูก แล้วเวลาไปขายก็จะเกิดผลกำไรมากขึ้นนั่นเองครับ ข้อที่สาม กำไรจากเกรดส่วนต่าง รายได้ข้อนี้นะครับพิเศษมาเราได้มากพอแล้ว เราสามารถหยุดทำได้ครับ แต่รายได้กลับไม่หยุดไปด้วย เราอาจจะไปเที่ยวตลอดทั้งเดือนเลย แล้วก็กลับมาสามารถรับรายได้ข้อนี้นะครับ ในหลักแสนไปจนถึงหลักล้านได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้นะครับ เรามีทีมขายนะครับ สัก สาม ทีมก็พอ ซึ่งแต่ละทีมนะครับ อาจจะขายรวมๆมานะครับ ได้สัก สี่ร้อย แพ็ค สี่ร้อย แพ็ค สี่ร้อย แพ็ค นะครับ พอรวมมาจนถึงเราเนี่ยนะครับ สี่ สาม สิบสอง ก็รวมเป็น หนึ่งพันสองร้อย แพ็ค นะครับ เพียงแค่ทำแบบนี้ครับนะครับ เมื่อเรามีทีมขายนะครับ เราอาจจะขายเองหรือไม่ขายเองก็ได้นะครับ เราก็จะเกิดกำไรจากเรทส่วนต่างตรงนี้นะครับ ยกตัวอย่างตามกรณีนี้เนี่ยจะมีกำไรนะครับที่เกิดขึ้นเป็นเรทส่วนต่างเนี่ย ยี่สิบ บาท แล้วเราก็เอาไปคูณนะครับด้วยจำนวนแพ็คที่เกิดขึ้นนะครับในทีมของเราได้เลยนะครับ นั่นก็คือ หนึ่งพันสองร้อย แพ็คนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้รายได้จากเรทส่วนต่างที่เกิดขึ้นนะครับ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เรียกว่าถ้าทีมนะครับยิ่งเติบโตมากกว่านี้ ก็จะสามารถสร้างรายได้นะครับหลักแสนจนถึงหลักล้านได้เลย เหมือนกับคนที่เขาขายจนได้เบนซ์ได้ บี เอ็ม นั่นแหละครับ ก็เป็นรายได้นะครับที่เกิดขึ้นจากข้อนี้ด้วยนั่นเองครับ และสำหรับผลกำไรในข้อที่สี่นะครับ นั่นก็คือ The iCon Forever Discount เป็นส่วนลดนะครับที่คุณจะได้รับตลอดไปไม่ใช่แค่ตลอดชีวิต เพราะมันสามารถนะครับโอนสิทธิ์ Business Transfer ให้กับลูกกับหลานกับพ่อกับแม่ได้รายได้ข้อนี้ตลอดไปครับ วิธีการรับรายได้ข้อนี้นะครับ นั่นก็คือถ้าวันนี้นะครับเราตัดสินใจเริ่มต้นธุรกิจนะครับในแบบ Distributor หรือตัวแทนย่อย เราจะไม่มีรายได้ในข้อนี้ครับ แต่ถ้าเราตัดสินใจนะครับจะเริ่มต้นธุรกิจในไซส์ที่ใหญ่ขึ้น คือเราจะเป็นหุ้นส่วนรายย่อยหรือ Supervisor เราจะได้ส่วนลดพิเศษในข้อนี้นะครับเพิ่มอีก สาม บาทต่อ หนึ่ง Travel Point หนึ่ง ที พี นะครับหรือพูดง่ายๆก็คือถ้าเทียบจากกาแฟนะครับก็คือได้รับส่วนลดนะครับ สาม บาทต่อกล่อง หมายความว่าอย่างนี้ครับเวลาที่เรานะครับมีตัวแทนจำหน่ายเพิ่มนะครับขึ้นจากการที่เราสร้างเขาเหล่านั้นขึ้นมานะครับเขาจะขายกาแฟนะครับไปกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านแพ็คก็แล้วแต่เราจะได้สามบาทต่อหนึ่งแพ็คครับยกอย่างเช่นถ้าเขาขายไปหนึ่งล้านแพ็คเราจะได้สามบาทต่อแพ็คนั่นก็คือเราจะได้สามล้านบาทนั่นเองซึ่งอนาคตเขาอาจจะขายมากกว่าหนึ่งล้านแพ็คขึ้นไปเป็นสองล้านสามล้านสี่ล้านเราก็จะได้สามบาทคูณด้วยจำนวนแพ็คไปเรื่อยๆครับนี่คือรายได้ที่ได้แบบมั่นคงถาวรตลอดไปครับ รวมทั้งสำหรับใครก็ตามครับที่ตัดสินใจเป็นหุ้นส่วนรายใหญ่หรือเป็น dealer กับแบรนด์เราคุณจะได้ส่วนลดพิเศษในข้อนี้นะครับมากถึงห้าบาทต่อหนึ่ง ที พี หรือห้าบาทต่อกาแฟหนึ่งแพ็คนั่นเองครับยกอย่างเช่นถ้าเขาขายกาแฟได้หนึ่งล้านแพ็คนะครับหมายถึงรวมๆนะครับคนที่คุณสร้างขึ้นมารวมๆกี่คนก็ได้เนี่ยนะครับขายรวมๆกันได้หนึ่งล้านแพ็คคุณจะได้ห้าล้านบาทเลยถ้าอนาคตเขาขายเยอะขึ้นกว่านี้คุณก็คูณด้วยห้าไปนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆตลอดไปครับ และพิเศษกว่านั้นนะครับเมื่อคุณเติบโตขึ้นจาก dealer เป็นตำแหน่งที่สูงขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็น Gold Dealer คุณก็จะได้รายได้ในข้อนี้เพิ่มนะครับจากห้าบาทเป็นเจ็ดบาทถ้าเป็น Grand Dealer ก็ได้แปดบาทต่อกล่องนะครับถ้าเป็น Platinum Dealer ก็ได้สิบบาท Presidential Dealer ก็ได้มากถึงสิบเอ็ดบาทเป็น Wisdom Dealer ก็สิบสองบาทสูงสุดครับเป็น Crown Dealer ก็ได้รายได้มากถึงสิบสามบาทต่อกล่องเลยครับเพราะฉะนั้น ถ้าขายกาแฟได้หนึ่งล้านกล่องคุณก็จะได้สิบสามล้านบาทเป็นเงินพิเศษมอบให้เป็น Forever Discount นั่นเองครับและย้ำอีกครั้งนะครับ มีตัวแทนเพียงชนิดเดียวเท่านั้นครับที่ไม่ได้รายได้ในข้อนี้นั่นก็คือตัวแทนย่อยหรือ Distributor นั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับคุณสามารถตัดสินใจเลือกรับรายได้ข้อนี้ได้จากการเริ่มต้นเป็นหุ้นส่วนรายย่อยและสูงขึ้นไปก็คือ Supervisor Dealer หรือสูงขึ้นไปนั่นเองครับและผลกำไรในข้อที่ห้านั่นก็คือผลกำไรในเรื่องของไลฟ์สไตล์ชีวิตนั่นเองครับเรามีทริปท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศที่เตรียมสร้างประสบการณ์เหนือระดับให้กับพวกเราทุกคนได้ไปใช้ชีวิตร่วมกันในดินแดนในฝันที่ใครหลายๆคนอยากจะไปให้ได้สักครั้งในชีวิตเรียกว่าเรามีการท่องเที่ยวนะครับขั้นต่ำมากถึงหกครั้งต่อปียกตัวอย่างเช่นในปีที่แล้วนะครับเราเที่ยวกันมากถึงเจ็ดประเทศด้วยกันครับ